เวลาโกรธเนาะคนแต่ละราศีจะเป็นยังไงเรามาเริ่มที่ราศีเมษก่อนฮะเวลาราศีเมษโกรธเนี่ยเขาจะออกมาเป็นยังไงครับนะฮะ
เวลาถ้าราศีเมษโกรธเนี่ย
อืม
เอาช้างฉุดก็ไม่อยู่
อุ้ย
ถ้าบทเขาจะโกรธเลยเหตุผลในหัวนี่แทบจะไม่มีเลย
อืม
ต้องปล่อยระยะเวลาเขาจัดการกับตัวเองไปก่อนครับ เพราะว่าเขาจะเป็นคนขึ้นสุดลงสุด
อืมอืม อืม
บทจะใจเย็นเย็นเย็นเหลือเกินประมาณนี้ใครปาดหน้าอะไรไม่ได้สนใจ
อืม อืม
แต่บทจะใจร้อนก็คือแบบเร่งเลยจี้ตูดเลยอะไรประมาณนั้นครับจะ
น็อตหลุดเลยอะ
น็อตหลุดเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องให้เวลาแล้วก็ให้สเปซเขานิดหนึ่ง
อืม แล้วทำยังไงให้ราศีนี้หายโกรธอะ
อย่างที่บอกเลยแบบอาจจะต้องแบบเว้นระยะห่างปล่อยระยะเวลาไปเพราะเขาจะเป็นราศีที่สามารถคิดเองได้
ทำไงให้เขาหายโกรธ อืม
คิดเองได้แบบโอ้ไม่น่าใจร้อนเกินไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมอืม
เป็นราศีที่จะต้องให้บทเรียนกับตัวเอง
อืมปล่อยให้อยู่คนเดียว
ปล่อยให้อยู่คนเดียวไปก่อนอะไรประมาณนี้ครับให้คิดแล้วก็ทบทวนถึงเหตุและผลที่มันจะเกิดขึ้น
อืม อืมอืม
แล้วเขาจะเริ่มจัดการกับตัวเองได้แต่ว่าตอนโมโหก็คือแบบว่า
หนีได้ให้หนี
ฟาดงวงฟาดงาใช่หนีได้ให้หนีไปก่อน
อ่าอ่าอ่า อืมแล้วเวลาทะเลาะกับเขาล่ะครับถ้าทะเลาะกับคนราศีเนี้ยมันจะเป็นยังไง
ครับ ถ้าทะเลาะกับชาวราศีนี้อาจจะต้องเข้าใจเขานิดหนึ่งว่าเขาเป็นคนใจร้อนแบบนี้แหละแต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าเขาจัดการตัวเองได้เขาก็จะกลับมาเป็นคนเดิม
อืม อืมอันนี้ทะเลาะในเชิงที่แบบมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ถ้าทะเลาะถึงขั้นแตกหักกับชาวราศีเมษจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ชาวราศีเมษทะเลาะถึงขั้นแตกหักใช่ไหมครับถ้าสมมติว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะยอมรับว่าเป็นคนผิดแล้วมาขอโทษอะเขาก็ยินดีให้อภัยนะ
อ่า อ่า
ชาวราศีนี้ไม่ได้แบบว่าเจ็บจนไปถึงกระดูกดำขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืม
ไม่ได้แบบรู้สึกแบบผูกใจเจ็บขนาดนั้นก็ยังมีการให้อภัยได้อยู่แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรเลย
อื
ครับ
มโอเคระดับความน่ากลัวครับเป็นไงบ้าง
ระดับความน่ากลัวถ้าเอาขึ้นสุดลงสุดก็ให้5ดาว
ห้าดาวเต็ม
5ดาวเต็มเลยสำหรับความโมโห
อ่า
ครับความโมโหคือให้5ดาวเต็มเลย
โอเค ราศีพฤษภล่ะครับเวลาโกรธเป็นยังไงฮะ
เวลาโกรธเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมีความคิดในตัวเองค่อนข้างสูง
อืม
เป็นคนดื้อ
อืม
บางครั้งบางสิ่งบางอย่างแบบผิดนะแต่ก็รู้สึกว่า ไม่ต้องทำให้มันถูกให้ได้
อ๋อเหรอไม่ยอม
ประมาณนี้ มีความรั้นมีความดื้อนิดหนึ่งไม่ค่อยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ อืมอืม
โดยเฉพาะกับถ้าสมมติว่าทะเลาะแล้วเรื่องเนี้ยเราจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใครอย่างเงี้ยแอบคิดแล้วว่าจริงๆไม่จำเป็นขนาดนั้นก็ได้หรือเปล่า
อืมมีอีโก้สิถ้างั้น
เธอปรับตัวสิมาเกี่ยวอะไรกับฉันอะไรประมาณเนี้ยครับ
แสดงว่ามีอีโก้
มีนิดหนึ่งประมาณนี้ครับในระดับหนึ่ง
ในระดับหนึ่งอืมเวลาทะเลาะด้วยจะเป็นยังไงครับ
เราต้องพูดคุยด้วยความอดทน
อ่า
สมมติว่าผมต้องไปพูดคุยกับเขาเนี่ยต้องอดทนนิดนึงอ่ะเพราะเขาเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูง
อืมอืม
มันก็เลยกลายเป็นว่าระยะห่างเวลาที่จะคุยค่อนข้างยาก
อืมหมายถึงเขาจะไม่ค่อยยอมสักเท่าไหร่ใช่ไหม
เขาจะไม่ค่อยยอมเท่าไหร่
ไม่ค่อยยอมผิด
ไม่ค่อยยอมผิดด้วยแล้วก็ไม่ค่อยยอมใครด้วย
อ่าอ่าอ่า ไม่ยอมด้วย
ไม่ค่อยยอมใครด้วย
แล้วถ้าทะเลาะถึงขั้นแตกหักนะครับ คนละกับคนราศีเนี้ยจะ
ยากยากที่จะคืนดีเลยครับ
อืมอืม
ยากที่จะคืนดีถ้าแบบแตกหักไปแล้วเขาก็รู้สึกว่าจริงๆตัวเขาไม่ต้องพึ่งก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืมตัดเลย
ตัดเลยใช่
อืม
เป็นราศีที่น่ากลัวพอสมควรแต่ถ้าถามว่าแบบว่าในเรื่องของการระเบิด
อืม
แบบตู้มเลยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่ากับราศีเมษ ในเรื่องของความรุนแรงนะครับแต่พอ
อืม อืม
บทถ้าจะไม่เอาเลยก็ไม่เอาเลยเหมือนกันก็ให้3ดาวครับ
สามดาวสามดาวทำยังไงให้เขาหายโกรธอะครับอันนี้
3 ดาว ทำยังไงให้หายโกรธใช่ไหมต้อง
อืม
พูดคุยด้วยเหตุผลอีกอย่างหนึ่งคือต้องใช้ความอดทน
อืม
เป็นหลักเลยคือต้องอดทนมากๆต้องใจเย็นเป็นราศีแห่งความโมโหหิว
อืมอืม โมโหหิวยังไงฮะหมายถึงโมโหแล้วหิว
ใช่ ถ้าเผื่อแบบเขาโกรธอะพาเขาไปกินข้าวก่อน
<laughs> เหรอ
พาไปแบบปลอบประโลมเขาให้เขารู้สึกใจเย็นๆสักหน่อยหนึ่งก่อนใช่บางทีเขาอาจจะแค่หิว
จริงเหรอ <laughs> เออเจ๋งว่าโอเค
ประมาณ <laughs>
ใครใครทำราศีนี้โกรธก็คือพาไปกินข้าวนะครับ
อืม ครับ
<laughs> ต่อมาราศีเมถุนครับราศีเมถุนเนี่ยเวลาโกรธเป็นยังไงครับ
<laughs> เวลาราศีเมถุนโกรธเนี่ยจะเป็นคนดึงทุกอย่างมาเลยครับชักแม่น้ำทั้งห้าทุกสิ่งทุกอย่างหาเหตุผลมาเพื่อเถียง
อืม อืม
จะเอาให้ได้เอาให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแต่ว่าจะเป็นคนเวลาเถียงด้วยเราจะไม่รู้เรื่อง
อ่า อืมอืม อืมพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เพราะเขาจะพูดไปเรื่อยเขาจะแบบเขาจะคิดนู่นคิดนี่เขาจะพูดพูดพูดเลยอย่างเงี้ยแต่ความสัมพันธ์กันในระหว่างเรื่องที่ทะเลาะอะไม่ค่อยมีเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราประชุมกันเรื่องนี้อย่างเงี้ยแต่เขาก็ไหลไปเรื่องอื่นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แอบเป็นคนแบบว่าชอบดึงเรื่องเก่าๆเรื่องใหม่ๆมาทะเลาะอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อนอกเรื่อง อืมอืม อืม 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 อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เขาชนะได้เขาเรื่องมาหมดอะไรเงี้ย
ดึงมาหมด ดึงมาหมดเพื่อให้ชนะได้แอบเป็นคนถ้าทะเลาะด้วยอ่ะ
เออเออ อืม
เขาจะเป็นคนที่เหมือนจะจริงจังสุดท้ายแล้วพอทะเลาะไปทะเลาะมาเอาตลกหัวเราะเอง ใช่หัวเราะเองพอแบบอยู่ๆทะเลาะด้วยสักพักแบบเริ่มกำลังสักพักเอาหัวเราะตลกซะงั้นติดตลกใช่ครับเขาแบบเขาหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย
เออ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  หมายถึงเขาอะเหรอ แล้วถ้าทะเลาะถึงขั้นแตกหักอะทะเลาะแรงเนี่ยคนกับคนกลุ่มเนี้ยจะเป็นไงกับคนราศี
ทะเลาะถึงขั้นแตกหักจริงๆชาวราศีเมถุนน่ะเป็นคนที่น่ารักนะ ถ้าจะแตกหักใครค่อนข้างยากมากๆแต่ถ้าบทถ้าเขาแตกหักจริงๆอ่ะนั่นหมายความคนคนนั้นก็ต้องสุดจริงนะ
เออ อืม อืม
เขาถึงยอมที่จะรู้สึกกับคนคนนั้นแบบแตกหักไม่เอาอะไรเลยได้อย่างเงี้ย
ระดับความน่ากลัวครับกี่ดาว
ระดับความน่ากลัวให้2พอ
สองดาว
2ดาวครับ
<laughs> แบบน่ากลัวแบบน่ารักน่ารักหน่อย
น่ากลัวแบบน่ารักน่ารักหน่อยไม่ได้แบบว่าน่ากลัวขนาดนั้นอย่างเงี้ยแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาเป็นคนตรงไปตรงมา
เออ อ่า อืมก็รู้เลย
นี่แหละคือมันเลยทำให้ถ้าสมมติว่าถ้าเขาไม่มีปัญหากับใครนั่นหมายความว่าแบบโอ้คนคนนั้นก็น่าจะสุดจริงเขาถึงไม่เอาครับ
อืมอืมทำยังไงให้เขาหายโกรธอะครับ
ทำไงให้หายโกรธต้องแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เขารู้สึกว่ามันใช่จริงๆค่อนข้างมีเหตุและผลเขาถึงจะยอมรับ
อืมอืม อื
ประมาณนี้ครับ
ม ราศีต่อไปครับราศีกรกฎครับราศีนี้เวลาโกรธเป็นยังไงบ้าง
ราศีนี้ เป็นด้วยความที่ว่าเจ้าตัวเป็นคนชอบเห็นอกเห็นใจคนอะ
อืม
ประมาณนี้ครับเขาก็จะโกรธใครไม่ได้นาน โกรธใครไม่ได้นานแต่ถามว่าไอ้โกรธใครไม่ได้นานของเขาอะ
อืม
เขาจะรู้สึกดีต่อหรือกลับมาขอคืนดีหรือใช้ชีวิตได้ต่อกับคนเนี้ยยากไหมยาก เหมือนประมาณว่าเราโกรธกันคุณมาเราโกรธกันแบบ
อืม อืม
ผมแบบเป็นสมมุติว่าผมเป็นราศีกรกฎอะโกรธคุณมายมากแบบโกรธแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เจอกันก็คืออะยังสวัสดีทุกอย่างได้ตามปกติทักทายได้
อืม แต่ความรู้สึก
แต่คือถ้าจะให้แบบมาอะไรกันก็คงแบบไม่เอาแล้วอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วแต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิม
ไม่หายเร็วหายช้ามากๆ
อ้าวเหรอ แต่หายเองเหรอครับ
แต่ ไม่หายครับมันเป็นเหมือนแบบเข้าไปในกระดูกดำแล้วเรียบร้อยแบบไม่สามารถที่จะมานั่งซักนั่งล้างความรู้สึกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออเออเออ อืมอืมอืม
ก็จะเป็นแบบนั้นไปเลย
อื
อารมณ์นั้น
มเวลาทะเลาะจะเป็นยังไงบ้างครับ
เวลาทะเลาะ เวลาทะเลาะกับชาวราศีนี้จะต้องเอาใจใส่เขาพอสมควร
อืม
ถ้าอยากจะคืนดีกับเขานะครับ
ฮะ
ต้องเข้าใจว่า เขาเป็นยังไงเพราะแอบมองยาก เขาจะเป็นคนไม่ได้บอกว่า
อืม
ทะเลาะเรื่องนี้
อืม
ไปแก้ไขเรื่องนี้มาสิฉันไม่ชอบเลยเขาจะไม่ค่อยพูดเขาเหมือนแบบอยากรู้ ก็ศึกษาเอาดูเอาเองว่าฉันชอบแบบไหนอะดูอาการเราเอานะอะไรประมาณเนี้ย
อืม เออคิดเองคิดเอง
คิดเองนะอะไรประมาณนี้ครับ
เออ แล้วระดับความน่ากลัวครับให้กี่ดาว
ระดับความน่ากลัวให้4ดาว
โอ้โหก็เยอะอยู่นะ
เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเยือกเย็น
อ๋อมันจะเป็นทางเยือกเย็น
มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบจุดที่แบบคนจะมองเขาค่อนข้างยากว่า สรุปแล้วเนี่ยโกรธเพราะอะไร
อืม
ทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเจ้านายกรกฎนี้ค่อนข้าง ลูกน้องค่อนข้างงงว่าแบบทำอะไรอ่ะวันนี้เราทำอะไรผิดทำไมเจ้านายดูตึงจังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมถ้าทะเลาะแบบแตกหัก
อืม
ถ้าทะเลาะแบบแตกหัก
ถ้าทะเลาะแบบแตกหักของชาวราศีกรกฎจริงๆเขาก็ยังเข้าหน้าได้อยู่อย่างที่บอกคือถ้าเขาจะเป็นคนแยกแยะว่าถ้าเรื่องของงานโอเคเราทำงานได้
อ๋อ อืม
คุยได้จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามปกติแต่ว่าในใจเขาลึกๆคือเขาจะไม่กลับมา100%กับคนคนนี้อีกแล้ว ครับ
อืมทำยังไงให้เขาหายโกรธครับราศีนี้
ทำไงให้หายโกรธค่อนข้างยากมากๆเพราะถ้าเขารู้สึกอันตรายกับคนนี้แล้วเขาจะไม่เคยรู้สึกปลอดภัยอีกต่อไป
อืมเป็นคนแบบจำฝังใจ
จำฝังใจครับ
ราศีสิงห์ฮะเวลาโกรธเป็นยังไงครับ
ราศีสิงห์สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับผมด้วยความที่ว่าถ้าทำให้เขาโกรธอ่ะอย่าไปท้าทายอะไรเขาเพิ่ม
เฮ้ย
อย่าไปท้าทายอะไรเขาเพิ่มถ้าทำให้เขาโกรธคือเอาโอเคเราทำให้เขาโกรธแล้วถอยออกมาก่อน
อืมอืม
อย่าเพิ่งไปท้าทายอย่าเพิ่งไปทำอะไรที่มันรู้สึกกระตุ้นต่อมอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาจะเป็นคนคิดค่อนข้างซับซ้อน
อย่าไปเติมฟืน อืม
และบทถ้าเขาจะแก้แค้นเนี่ยคนนี้ค่อนข้างมีชั้นเชิง
อืม
ถ้าจะเอาคืนสักอย่างขอแก้แค้นอย่างมีชั้นเชิง แก้แค้นของชาวราศีสิงห์คือทำยังไงก็ได้ให้โงหัวไม่ขึ้นอ่ะ
อืม โอ้โหเอาให้จมเลย
เอาให้จมเลยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องไปถึงกับขั้นทำร้ายร่างกายคือไม่ได้โมโหหรืออารมณ์ร้ายหรืออารมณ์รุนแรงคือไม่มี
อ่าอ่า
แต่จะมีแบบเล่นเกมแบบมีจิตวิทยาอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะเป็นคนคิดค่อนข้างซับซ้อนอยู่พอสมควรเหมือนกันอย่างที่เคยพูดไปว่าเขาเป็นคนจัดการกับเรื่องของตัวเองได้เพราะฉะนั้นเรื่องของคนอื่นเขาก็จัดการได้เหมือนกันเป็นการแก้แค้นแบบมีชั้นเชิงและค่อนข้างน่ากลัว
อ่าอ่า อืม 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 อืมอย่าไปหาทะเลาะด้วยนะเนี่ย
อย่าไปหาทะเลาะด้วย
ระดับความน่ากลัวครับ
<laughs> ระดับความน่ากลัวให้4เหมือนกันครับ
ก็คือไม่ได้โวยวายหรอกแต่ว่า
ไม่ได้โวยวายไม่ได้ตะโกนว่าแบบเอ้ยไม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตะโกน
เออแต่ว่า แต่มีแบบมีการวางแผนมีอะไร
มีการวางแผนสมมติถ้าเขาจะทำอะไร
เออ
สักอย่างเนี่ยเพื่อเป็นมีการแบบว่าแก้แค้นคืนเนี่ย
อืม
ราศีสองราศีที่น่ากลัวเรื่องการแก้แค้นคือจะมีตุลกับสิงห์
ตุนอ่าสิงห์อืม
เพราะว่าเขาจะเป็นนักวางสิงห์จะเป็นนักวางแผนตุลจะเป็นเก็บข้อมูลประมาณเนี้ยถ้าสองคนเนี้ยมาช่วยกันแก้แค้นอะรอเลยครับไม่มีทางขึ้นแน่นอน
เก็บข้อมูล โอ้โหตายตาย
<laughs>
เรียบร้อยทำยังไงให้เขาหายโกรธดีกว่าถ้างั้น
ทำไงให้เขาหายโกรธเหรอเออจริงๆต้องใช้เหตุและผลและความเข้าใจนะครับ
<laughs> อืมอืมอืม
สำคัญที่สุดก็คือต้องบางครั้งอาจจะต้องยกย่องในเรื่องความคิดของเขาที่มันถูกต้องด้วย
อ่า
เถียงด้วยค่อนข้างยาก
อืม
เถียงด้วยค่อนข้างยากเพราะเขาจะมี mindset และความคิดที่มันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
พอเราไปแตะต้องหรือมีรู้สึกมีแบบไปสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเขาอาจจะไม่ได้ยอมรับตรงนั้น
ราศีต่อไปครับราศีกันเวลาราศีนี้โกรธจะเป็นยังไงบ้างครับ
ราศีกันเวลาโกรธเนี่ยต้องอาศัยพูดแบบด้วยข้อเท็จจริงของเขาด้วยนิดนึง ประมาณนี้ครับแต่อาจจะต้องให้เวลา
อืม อืมอืม
เพราะราศีกันเนี่ยจะเป็นคนที่ ทุกเรื่องอะโผงผางไปหมด
อืม
ทุกเรื่อง เขาเรียกว่าทุกเรื่องดูเสียงดังไปหมด
อืม
อย่างเช่นสมมติว่าของตกอย่างเงี้ย ราศีนี้ก็อาจจะมีการอุทานแบบว้าแบบโวยวายขึ้นมาจะไปแบบเป็นคนเสียงดัง
อืม อ่า action เยอะ
action เยอะโอเวอร์หน่อยรัชดาลัยหน่อยนึงอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่ได้โกรธอะไรหรอกแต่เขาเป็นคนแบบนี้แบบ
over acting เออ อ่าอ่า อืม
ทุกอย่างมันชัดเจนเป็นคนทุกอย่างแบบพูดทุกอย่างชัดเจนอะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้
อืม
อาจจะมองว่าเขาดูเป็นคนโมโหร้ายแต่จริงๆเขาไม่ได้เขาเป็นแค่คนโผงผางเฉยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือการอุทานไม่ได้รู้สึกน่ากลัวขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสามารถพูดข้อเท็จจริงเขาได้
อืม อืมอืม
ครับ
แล้วทะเลาะล่ะครับเวลาทะเลาะจะเป็นยังไง
ถ้าเวลาทะเลาะก็นี่แหละราศีนี้จะเป็นคนโผงผางเสียงเน้นเสียงดังไว้ก่อน
ทะเลาะกับราศีเนี่ย เน้นเสียงข่มด้วยเสียง
เน้นเสียงดังไว้ก่อนแต่ว่าถามว่าข้อมูลมีไหม
เออ ไม่มี <laughs> เอาเสียงมาก่อน
ไม่มีไม่มีไม่รู้ขอเสียงดังไว้ก่อนขอโชว์แบบพลังเสียงไปก่อนรัชดาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม อืม เออ
แต่ถ้าสมมติว่าอยากชนะเขาจริงๆก็คือต้องยื่นด้วยเหตุผลไปเขาจะเป็นคนแพ้ด้วยเหตุผล
อืม อืมแล้วถ้าทะเลาะกันถึงขั้นแตกหักนะฮะราศีนี้เขาจะยังไงบ้าง
แตกหักเนี่ยรับรองว่ามีเละอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาจะไม่หยุดที่จะแค้น
อืม อืม
เขาก็จะแบบเอาเรื่องไปแบบเมาแหละ
อืม
เหมือนถ้าสมมติว่าอยู่ใน แผงธุรกิจเดียวกันอย่างเงี้ยครับแล้วชาวราศีนี้แบบเกิดมีปัญหากันเขาก็จะไปทำให้อีกธุรกิจหนึ่งอ่ะ
อืม
เกิดภาพลักษณ์ที่ไม่ดีได้
อืม
เพราะดันเป็นด้วยความเป็นคนโผงผางพูดอะไรชัดเจนอ่ะ
อืม
จะมีความน่าเชื่อถืออยู่ในตัว
อื
ใช่
ม
ก็ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกัน
อื
ครับ
มระดับความน่ากลัวครับ
ระดับความน่ากลัวของชาวราศีนี้ให้4เหมือนกันครับ
อืม
ให้4เหมือนกัน
น่ากลัวด้วยเสียง
น่ากลัวด้วยเสียงถ้าแบบ
ด้วยเสียงกับแค้นฝังหุ่น
แค้นฝั่งหุ่นประมาณนี้แค้นฝั่งหุ่นค่อนข้างจะแบบ
อืม
ไม่เอาเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืมทำยังไงให้เขาหายโกรธครับอันนี้
ทำไงให้หายโกรธ
ราศี
ต้องใส่ใจรายละเอียด
อืม
มากๆ
อืม
ใส่ใจรายละเอียดมากๆว่าจริงๆเขาต้องการอะไร เพราะด้วยความที่ว่าทุกอย่างมันคือความกระตกกระตากและเสียงดังไปหมดอะ
อืม อืม
เราเลยไม่รู้ว่าจริงๆเขาต้องการอะไรอะอันนี้ก็ดูเหมือนจะอยากได้อันนั้นก็ดูเหมือนจะอยากได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องใช้สติแล้วก็ดูเขาดีๆว่าจริงๆเป้าหมายที่เขาต้องการจะเอาชนะเราคืออะไร
อืม
ไปแก้ไขตรงนั้นเราจะตอบโจทย์เขาที่สุด ครับ
อืมโอเคครับราศีต่อไปครับราศีตุลเวลาโกรธเป็นยังไงบ้างครับราศีนี้
ราศีตุลเนี่ยเวลาโกรธจะนิ่งๆปกติไม่โกรธก็นิ่ง
อ่าเป็น ก็นิ่ง
ก็นิ่งเวลาโกรธยิ่งนิ่งยิ่งมองไม่ออกคิดอะไร
อืม อืม
กำลังจะทำอะไร คนเริ่มจะมองไม่ออกแล้วเพราะเขากำลังที่จะเก็บข้อมูล เพราะฉะนั้นเป็นราศีที่ถ้าเถียงด้วยอ่ะแล้วเขาทำข้อมูลและการบ้านมาดีพอ เถียงเขาไม่ขึ้นสู้เขาไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเป็นราศีที่ถ้าจะเถียงคือต้องรีบเถียงเลยเขาจะได้ไม่ต้องมีเวลาไปเก็บข้อมูล
อ่าอย่าปล่อยให้เขาไปเก็บข้อมูล
อย่าปล่อยให้เขาไปเก็บข้อมูลเพราะว่าเขาจะเป็นคนเก็บข้อมูลได้แบบรัดตัวมากๆอย่างเช่นแบบสมมติว่าถ้าเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยแล้วแบบแฟนเกิดนอกใจแฟนเราเป็นราศีตุลเงี้ยเตรียมตัวได้เลยเขาจะเก็บข้อมูล
เออ อืม อืม ทุกไทม์ไลน์เลย
หมดเลยไปที่ไหนเมื่อไรกี่โมงยังไงกับใครแบบไหนยังไงซื้ออะไรบินอะไรซื้ออะไรเมื่อไหร่แบบอะไรอย่างนี้เลยครับผมเป็นคนค่อนข้างเก็บรายละเอียดและ
ใส่เสื้ออะไรไป โอ้โห เออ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 
detail ได้ดี
อืมแล้วเวลาทะเลาะล่ะครับ
เวลาทะเลาะความน่ากลัวนี้ให้ระดับ5เพราะด้วยความนิ่งอ่ะ
โอ้ อืม
มันเลยกลายเป็นว่าถ้าบทเขาจะระเบิดอ่ะแทบจะไม่มีเลย แต่คือถ้าบทจะตัดสินใจคือไม่เอาเลย
อืม คือลายลึกใช่ไหม
ใช่คือลายลึก
เนี่ย อืม
จะมองว่ามันเป็นระบบการป้องกันตัวเองก็ได้ประมาณนี้ครับถ้าสมมติว่าบทที่เขาจะแบบ
อืมอืม
ไม่สนใจแล้วพอละมันเหนื่อยมากพอแล้วเขาจะไปเลยแล้วเขาจะด้วยความที่ว่าเป็นคนมีเหตุผลในตัวเองค่อนข้างสูง
อืมอืม
การที่จะยูเทิร์นกลับไปหรือแบบว่า return กลับไปใช้ชีวิตมีชีวิตคู่ที่มันเหมือนเดิมอ่ะแทบจะแบบเป็นศูนย์เลย
อืมแล้วถ้าทะเลาะแรงๆล่ะครับเขาจะมี action อะไรไหมครับหมายถึงว่าแตกหักเลย
ทะเลาะแรงๆแตกหักเขา
กับคนราศีตุลเนี่ย
ก็จะเดินออกมาครับ
อืม
แต่ความน่ากลัวที่ให้ระดับ5ของชาวราศีตุลน่ะถ้าเขาจะแก้แค้นใครอ่ะไม่มีใครจับมือดมได้ เขาจะใช้มือคนอื่น
อืมเนียน อ่า
เขาจะใช้มือคนอื่นเป็นฆาตกรที่ไม่อยากเปื้อนเลือด
อื
ใช่แบบ
ม
มือฉันสะอาด
อืมอืม
เนี่ยคนนี้มันเป็นอย่างนั้นเออก็เป็นอย่างนี้แหละเหมือนเป็นคนนิ่งๆเหมือนจะไม่ได้อะไรแต่ แอบแฝงไปด้วยข้อมูลที่ป้อนให้กับคนที่สามารถไปทำลายได้เนี่ย
อืมฉลาดฉลาด
น่ากลัวน่ากลัวฉลาดและมีชั้นเชิงครับ
งั้น งั้นเอางี้ดีกว่าทำยังไงให้เขาหายโกรธดีกว่าอย่าไปมีเรื่องเขาเลย
ต้องจริงใจอย่างเดียวเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
มันไม่มีวิธีอื่นเลย
อืม
ถ้าผิดก็คือผิดแค่ยอมรับอย่าไหล
อย่าไหนอย่าแถอย่าแถ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนจับโกหกคนเก่ง
อ่า
เห็นนั่งนิ่งๆแบบเออพูดมาเหอะโอเคอ่ะพูดจบยัง
อืม
แล้วเวลานี้ล่ะไปไหนมา
อืม
เขาจะถามนิ่งๆเลยนะ
อืม
เป็นแบบนั้นอ่ะแล้วเวลานี้ไปไหนมาแล้วไปทำอะไรอ่ะ
แล้วเวลาตอบตอบยังไง <laughs> ตรงไหมตรงไหมตรงไหมถามคนดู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 เออ
<laughs> อ๋อต้องถามคนดู นึกว่าถามตากล้อง
ถามคนดู ตรงไม่ตรงยังไงบอกนะคนที่เป็นชาวราศีตุลตรงไหมบอกหรือว่าคนที่มีแฟนอยู่ราศีพิจิกครับเวลาโกรธเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ เวลาโกรธเนี่ยจะมองออกง่าย
เอารู้เลย
รู้เลยเพราะว่าสีหน้าเขาจะไม่สามารถที่จะกลบ
อืม เก็บไม่ได้
สีหน้าตัวเองได้
อืม
หนึ่งเก็บสีหน้าตัวเองไม่ได้พิจิกกับมังกรเนี่ยเหมือนกันมากอยู่อย่างหนึ่งคือ
อืม
หน้าไม่เอา
อืม
ไม่เอาโลกถ้าแบบถึงเวลานั้นมาคือรู้เลยว่าไม่พอใจพิจิกเหมือนกันแต่พิจิกจะออกแนวเศร้ามังกรจะออกแนวโมโห
อืม
ประมาณนี้ครับ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> พิจิกจะออกแนวเศร้าแบบว่าแบบ
จะไปทางดราม่า
มันแบบมันไม่โอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยเจ้าตัวเนี่ยเป็นมีแอบมีความน้อยอกน้อยใจคนรอบข้างอยู่เสมอ
อืมอืมอืม อืม
ที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าดวงของชาวราศีพิจิกอะชอบมีคนนำปัญหามาให้
อื
อาจะประมาณนั้นครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือน
ม
เวลาเจออะไรที่มันกระทบจิตใจค่อนข้างอ่อนไหว พอสมควรเพราะฉะนั้นถ้าเขาหลีกเลี่ยงเรื่องการทะเลาะได้ก็จะหลีกเลี่ยง
อืม อื
แต่ถ้าสมมติว่าเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้เขาก็จะเหมือนแบบคนหลังชนฝาแล้วสู้ยิบตา
ม อืมเวลาทะเลาะเป็นยังไง อืม
ความน่ากลัวก็เลยให้ทั้งหมด4ดาว
สี่ดาว
4ดาวใช่ครับพอแบบหลังชนฝาทำอะไรก็ได้อะประมาณนั้นนะครับใช่
อ่าอ่า สู้ยิบตาเลย
สู้ยิบตาเลย
แล้วถ้าทะเลาะถึงจนถึงขั้นแตกหักชาวราศีนี้จะทำอะไรครับ
จริงๆจริงๆเป็นหนึ่งอย่างที่ชาวราศีเนี้ยเจ็บไม่จำ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เลยกลายเป็นว่าต่อให้แตกหักอะสุดท้ายแล้วถ้ามีคนมาทำดีด้วยเขาก็พร้อมที่จะให้อภัย
อืม
แต่ขึ้นอยู่ที่ว่า ความผิดนั้นนะมันสามารถที่จะให้อภัยได้ในระดับไหนอย่างเงี้ยครับผม
อืม
relation มันอาจจะกลับมาไม่ได้เหมือนเดิมแต่ถามว่ามีการให้อภัยนะมีแน่นอน
อืมอืมระดับความน่ากลัวเหรอครับ
ครับ ระดับ4ครับผม
ระดับสี่
ใช่น่ากลัวตรงที่แบบถ้าหลังชนฝาก็น่ากลัวเหมือนกัน
อ๋ออืมถ้าแรงอะนะถ้าแรง
ใช่ใช่ครับเพราะเขาเป็นคนเก็บอะ
อืมอืม
เป็นคนเก็บประมาณนี้เก็บเป็นคนเก็บ
โอเค
detail รอบๆข้างหมดเลย ใช
เอ่
่
แต่ว่าคนคนละแบบกับการเก็บรายละเอียดของตุลใช่ไหม
ใช่ครับคนละแบบอันนี้จะเป็นเก็บรายละเอียดเรื่องความรู้สึก
อืมอืม
ตุลจะเก็บรายละเอียดเรื่องหลักฐาน
อ๋อ ข้อมูลอ่า
อันนั้นนะข้อมูลแน่นน่ากลัว
อืมอืมแต่อันนี้คือความรู้สึก
ใช่ครับน่ากลัว ความรู้สึก
อืมทำยังไงให้เขาหายโกรธครับอันนี้
ทำไงให้หายโกรธจริงๆต้องค่อนข้างลึกซึ้งแล้วก็รักษาน้ำใจสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากทำให้ราศีนี้หายโกรธคือต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ในตัวทั้งตัวเราเองแล้วก็ตัวเขาด้วยประมาณเนี้ยครับ
อืม อืมคือหมายถึงว่า
ซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจ
พูดอะไรก็พูดมาด้วยความจริงใจขอโทษอย่างจริงใจอย่างซื่อสัตย์อย่างเงี้ยฮะ
จริงใจ ใช่เพราะเขาจะเป็นคนเชื่อคุณตั้งแต่คำพูดแรกนะ
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นเขาเลยชอบความซื่อสัตย์เป็นพิเศษ
อืม
ครับ
โอเคครับต่อมาราศีธนูฮะเวลาโกรธราศีนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ชาวราศีธนูนะครับเวลาโกรธเนี่ยเขาจะเป็นคน ไม่ได้เก็บข้อมูลอะไรมากมายแต่เขารู้สึกว่าถ้าการพูดตรงๆมันทำให้แก้ปัญหาได้เขาอยากให้เป็นแบบนั้น เขาเป็นคนไม่ชอบอะไรที่มันรู้สึกค้างค้าง
อืม อืม
ไม่ชอบรู้สึกอะไรมันค้างเคลียร์ๆเลย
คือเคลียร์ อืมอืม
มีปัญหาอะไรอะพูดมาเลยพูดแบบตรงๆมาเขาได้เลยประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ถ้าไปอ้อมค้อมอะไรมากเขาเริ่มจะรู้สึกว่ามันออกน้ำออกทะเลไปมันเริ่มไม่มี อะไรแล้วเพราะว่าเขาจะเป็นคนอยู่กับที่ไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นหลักอะไรก็ตามที่ยึดเหนี่ยวให้เขารู้สึกว่าเขาต้องเถียงอยู่แบบนั้นนะเขาไม่ชอบ
อื
เขาจะเดินหนีคุณไปเลย
ม อ่าอ่า
เขาจะหายไปเลยประมาณนี้ครับสมมติว่าถ้าทะเลาะกับแฟนหนึ่งเคลียร์กันไม่ลงตัวทีโอ๊ยไปดีกว่า
แต่โกรธนะแต่โกรธแต่โกรธแต่ว่าไป
แต่โกรธ แต่โกรธไปดีกว่าหนีหายไปนอกบ้านไปไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ
อืม เป็นอาการเหมือนรำคาญอะไรเงี้ย
อาการเหมือนรำคาญ
อืมอืมอืม
รำคาญคน introvert ปลอม
เออ
ประมาณ <laughs>
<laughs> อันนี้เป็นแสดงว่าเป็นคนราศีธนูป่ะเอาไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
โอเคแล้วเวลาทะเลาะเหรอครับเวลาทะเลาะเขาจะเป็นไง
เว
อ๋อดูดิ
ลาทะเลาะเป็นไงก็คือส่วนใหญ่จะ คุยด้วยเหตุผลถ้าคุยด้วยเหตุผลไม่ได้เขาไม่คุยดีกว่า
อืมก็ไป
ไม่ไปต่อประมาณนี้ครับแล้วเขาก็จะหาหนทางใหม่หรือเป้าหมายใหม่
อืมอืม อืมแล้วถ้าทะเลาะจนถึงขั้นแตกหักล่ะครับกับราศีนี้ราศีนี้จะทำยังไง
ไม่สนใจ
ไม่สนใจ
ไม่แคร์
อืมไป
แล้วแต่เลยประมาณนี้สมมติว่าเห็นคนร้องไห้แล้วถึงจุดที่เขาไม่แคร์ก็โอ้ร้องไปเลย
อืม อืม
เดี๋ยวมันก็หยุด จะร้องได้อีกสักกี่ชั่วโมงเป็นแบบนั้น
เป็นคนเย็นชาเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นคนเย็นชาเขาสนใจแค่เฉพาะเป้าหมายมากกว่า
อืม อ่ะทำยังไงให้เขาหายโกรธครับราศีนี้
ทำไงให้หายโกรธจริงๆอาจจะต้องหายเอง
เฮ้ยไม่ต้องมาทำอะไรกับฉัน
<laughs> ใช่ครับอาจจะต้องหายเองแล้วก็
อ่า อืม
ค่อยๆหาวิธีที่แบบ หรือเป้าหมายใหม่ให้กับเขา
อืมเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนประเด็นอืม
หรือเข้าใจเบี่ยงเบนไปเลยประมาณนี้ครับแล้วก็แบบเลิกพูดเรื่องนั้นไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้คุณจะกลับมาพูดเรื่องเดิมอ่ะ เขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่
อืมอืม
เพราะว่าเป็นคนมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างเยอะมากๆพอสมควร
อืม อืมอ่าระดับความน่ากลัวครับ
ระดับความน่ากลัวของชาวราศีนี้เวลาโกรธให้3ระดับกลางๆเพราะเขาจะไม่ได้ออกอาการอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าสมมติว่าแค่
อ๋อครับ อืม
พูดไม่ถูกใจหรือไม่ตรงใจไม่ได้ตอบโจทย์กับในคำตอบในใจเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเดินหายไป
อืม
ก็เลยไม่ได้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของแบบการโมโหร้ายหรือว่าการแบบ ผูกใจเจ็บเข้ากระดูกดำจะไม่มี
อืมโอเค ราศีมังกรครับ เวลาโกรธเขาเป็นยังไงฮะ
ราศีมังกรเวลาโกรธเป็นยังไงจริงๆชาวราศีมังกรเนี่ยครับเขาจะเทียบระดับอายุกันถ้าตั้งแต่20ปีลงไปคือแบบก่อนจะอายุ20เนี่ยส่วนใหญ่ชาวราศีมังกรจะเป็นคนที่โมโหร้าย ของขึ้น
อ๋อ อ๋อ
เอะอะเวียงเถียงไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบคือแบบพูดตรงๆเลย
ของขึ้นเลย
ของขึ้นเลยแบบอารมณ์ผงผาง
อืมอืมอืม อืม
หลังจาก25เป็นต้นไปแล้วล่ะอยู่ๆก็เย็นขึ้นมาเฉยๆจะเป็นแบบนั้นจะเริ่มจะมีอารมณ์เย็น
อ๋อเหรอเหมือนเข้าใจโลกเนี่ยเหรอ
เริ่มเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้น introvert เหมือนกันแต่ก็จะไม่ได้
อืม
introvert ขนาดนั้นบางทีก็อยากไปหาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ introvert ปลอม แต่สิ่งที่จะทำให้เขารู้สึกว่าโมโหและโกรธง่ายมากที่สุดคือความไม่ซื่อสัตย์ไม่ซื่อตรง
<laughs> อืมอืม อื
เพราะเป็นคนที่ชอบความซื่อสัตย์และความถูกต้องเป็นหลัก
ม อื
ถ้าทำอะไรที่มันไม่ซื่อสัตย์และไม่ถูกต้องเขาจะไม่เลือกทันที
ม อืมอันนี้คือสิ่งที่จะทำให้เขาโกรธเนาะ
ใช่ที่ทำให้เขาโกรธแต่ถามว่าเจ้าชู้ไหมเอากับเจ้าชู้ก็จะมีความสวนทางกันนิดนึงครับมีความเจ้าชู้เล็กๆไม่ชอบความซื่อตรงแต่ตัวเองเจ้าชู้ไหมเจ้าชู้
ไม่ชอบคนไม่ซื่อตรงนะ แต่ เจ้าชู้
<laughs> มีความเจ้าชู้เล็กๆอ่ะแบบมีเป็นแบบเสน่ห์เล็กๆอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อื ม มีคารมมีคารม
มีคารม
อืมโอเคแล้วเวลาทะเลาะกันนะคะเวลาทะเลาะเป็นยังไง
เวลาทะเลาะกันจริงๆต้องคุยกันด้วยเหตุผลจริงๆ
อืม
เขาไม่ชอบอะไรที่มันล่ำไร
อืม
สำคัญที่สุดคือราศีนี้เป็นราศีที่เกลียดมากการที่จะต้องพูดซ้ำสอง
อืม
พูดอีกแล้วเดี๋ยวก็จะให้พูดอีกแล้วจะให้พูดอะไรนักหนาอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม ไม่มีครั้งที่สองไม่มีครั้งที่สอง
ไม่มีครั้งที่สองดีกว่า
เออ
ครับ
โอเคแล้วถ้าทะเลาะถึงขั้นแตกหักล่ะครับราศีนี้เขาจะ action ยังไงบ้าง
ทะเลาะถึงขั้นแตกหักราศีนี้ก็เป็นราศีที่น่ากลัว
เขาจะกลับไปเป็น20อีกครั้งไหม
เขาจะกลับไปเป็น20ไม่แต่เขาจะมีชั้นเชิงในการแก้แค้น
ไม่ไม่ อืม
พอๆกันกับตุลแต่ว่าตุลจะมองยากกว่าราศีมังกรจะค่อนข้างเอิกกระเลิกเพราะว่ารักษาสีหน้าตัวเองไม่ได้
อืม อ๋อ
<laughs> ตุลจะนิ่งๆแบบอ๋อเหรออ๋อยินดีด้วยนะอะไรประมาณนั้น
<laughs> ตุนนี้สงครามเย็นเลยอ่ะเออ
แต่ว่ามังกรคือแบบ
พยายามนิ่งนะ
ใช่แต่หน้าคือไม่เอาไม่เอาแล้วหน้าคือไม่เอาแล้วครับแบบไฟไหม้ป่าเรียบร้อยแล้วหน้า
แต่หน้าออก <laughs> อืมอืมอืม อืม
ใช่ก็เลยค่อนข้างมองออกนิดนึงว่านี่แหละกำลังโมโหอยู่ต่อให้พยายามปากจะบอกว่าไม่มีอะไรแต่ในใจก็คือไปหมดแล้วเรียบร้อย <laughs> ประมาณนี้ครับ
อืม อื มระดับความน่ากลัวล่ะครับ
ระดับความน่ากลัวของชาวราศีมังกรเวลาโมโหก็ให้5เหมือนกัน
โอ้ก็เยอะนะ
ให้เยอะเหมือนกันครับเพราะอย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่ที่ช่วงอายุนั้นเลย
อืมอืม
ถ้าสมมติว่าในแบบช่วงวัยรุ่นก็เป็นคนแบบ
ช่วงเรียนอ่ะช่วงวัยรุ่น
ไม่เจ็บอะครับไม่เจ็บมาเหอะตีหัวแตกก็แค่เย็บเป็นแบบนั้น
อืม อ๋อไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวเลย
ไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลย
แต่ถ้า25ขึ้นไปล่ะฮะ
นะฮะ25ขึ้นไปก็กลัวอยู่
<laughs> เริ่มกลัวแล้วเริ่มกลัวแล้วเริ่มเจ็บแล้วไงเริ่มจำได้
<laughs> กลัวอยู่เริ่มเจ็บเริ่มเข้าใจเริ่มอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีช่วงเวลาผ่านเปลี่ยนแต่ถามว่าเขาเป็นคนผูกใจเจ็บไหมเป็นคนผูกใจเจ็บแต่ในขณะเดียวกันถ้าทิ้งระยะเวลาไปเขาก็พร้อมที่จะให้อภัย
อืม อืม อืม
เหมือนเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วต้องใช้เวลาและระยะ เหตุผล
อืม
กับความซื่อสัตย์ของทั้งตัวเองและอีกฝ่าย
อืมแล้วทำยังไงให้เขาหายโกรธอะฮะ
ทำไงให้หายโกรธต้องปล่อยเลย
อืม
ราศีมังกรต้องปล่อยเพราะเขาเป็นราศีที่ค่อนข้างมีอีโก้อยู่พอสมควร
อืม
ระดับต้นๆของทุกราศีและอีโก้ของมังกรค่อนข้างเยอะ
อืม
ครับ
ต่อมาครับราศีกุมฮะเวลาโกรธเป็นยังไงฮะ
ราศีกุมเนี่ยเวลาโกรธจะเป็นคนที่ ยึดถือความเชื่อมั่นในตัวเองเหตุผลตัวเองค่อนข้างสูงปี๊ดเลยว่า
อ๋อ อืม
ไอเนี้ยสิ่งที่คิดนี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วเรียบร้อย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปเถียงกับเขาอะ เขามีถ้าเขาบอกว่ามันใช่มันก็คือต้องใช่
อืมโกรธแล้วไม่ฟังใครอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าแอบเถียงยากแอบไม่ฟังนิดนึงแต่ไม่ได้แบบว่าตีโพยตีพายถึงขนาดที่แบบมีอารมณ์ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าต้องการที่จะคุยกับเขาจริงๆหรืออยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมต้องใช้ความอ่อนโยน
อืม อืม อืม
อ่อนน้อมอ่อนโยนค่อยๆคุยกับเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะเริ่มรับฟังเหตุผลเองแต่ช่วงแรกๆอ่ะถ้าเขาโมโหอ่ะแตะต้องอะไรเขาไม่ได้เลยใช่ครับ
อืม อื ม เวลาทะเลาะเขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ทะเลาะเขาจะเป็นไงบ้างรับรองว่าปวดหัวแน่นอน
เหรอฮะ
เพราะเขาปกติอะถ้าไม่ทะเลาะเขาเป็นคนขี้บ่นอยู่แล้ว อาจจะบ่นจุกจิกจุกจิกจุกจิกเหมือน
อ่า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 
อารมณ์เหมือนเราเป็นลูกแล้วแม่เดินเข้ามาในห้องแล้วแม่บอกกับเราบอกว่าทำไมไม่เก็บห้อง
บ่นบ่นบ่น อ่าแล้วก็
ทั้งที่จริงๆห้องแม่ก็ไม่ได้เก็บ
อ่าอ่าอ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้น
อ่า
<laughs> เราก็จะบ่นแบบอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องทำความเข้าใจอ่ะปล่อยบ่นบ่นให้สุดเอาให้เหนื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปชี้แจงด้วยเหตุผลใช่ขยันขยันบ่น
อืม อืม ขยันพูดขยันพูด อืมแล้วถ้าทะเลาะถึงขั้นแตกหักคนราศีนี้เขาจะ
ครับ
action ยังไงมั้ง
เขาก็ยังให้อภัยนะครับ
อืม
เป็นราศีที่ยังให้อภัยอยู่
อืม
เว้นแต่ถ้าเรื่องมันไม่ใช่แบบคอขาดบาดตายจนถึงขนาดที่ มีถึงขั้นแบบชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขายังให้อภัยเป็นราศีที่มีเหตุผลเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาให้เขาเย็นจริงๆก่อน
อืม อืมระดับความน่ากลัวล่ะครับ
ระดับความน่ากลัวให้3
โอ้กลางๆ
กลางๆเพราะว่าติดบ่นไปแล้ว
อืมบ่นไปแล้ว
ใช่ บ่นไปแล้วบ่นแบบจุกจิกนั่นนี่นู่นสบายใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องความน่ากลัวให้แบบขึ้นสุดก็เลยไม่น่ากลัวเท่าไหร่
อืมสบายใจแล้ว อืม อืมโอเคแล้วทำยังไงให้เขาหายโกรธครับ
ทำไงให้หายโกรธใช่ไหมครับกับราศีนี้ก็คือ ทิ้งระยะเวลาให้เขาเข้าใจตัวเองมากพอ
อืม
และพยายามเข้าใจในจุดที่เขาบ่นว่าอ่ะโอเค สิ่งที่เขาบ่นเนี่ยมันควรแก้ไขจริงหรือเปล่าหรือว่าจริงๆมันคือปัญหาร่วมกัน
อืม อืม
ครับแล้วก็ค่อยๆปรับจูนแก้ไขกันไปตามเรื่องที่มันเกิดขึ้น
อืม อื
ครับแต่ก็พยายามให้หาตรงกลางอย่าไปโทษว่าเขาผิดอยู่ฝ่ายเดียวจะดีที่สุด
ม อ่า
ครับ
โอเค ราศีมีนครับราศีนี้เวลาโกรธเป็นยังไงบ้างฮะ
ราศีนี้ถ้าเวลาโกรธน่าจะต้อง หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า
โอ้ไม่ไม่อย่าปะทะอืม
อย่าปะทะเขาไม่ได้เป็นราศีที่รู้สึกว่าน่ากลัวขนาดนั้น
อืมอืมอืม
แต่เป็นราศีที่ถ้าสมมติว่าเราเผชิญหน้าเขาอะ
อืม
เราจะยิ่งคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เออทำไมครับ
เพราะเขาโมโหแล้วเขาเหมือนแบบสมองเขาจะแบงค์ไปหมด
อ่า
เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้อารมณ์มันยังไม่คงที่ประมาณเนี้ยครับ
อืมอืมอืม
ต้องทิ้งระยะเวลาไป
อืม
ยิ่งเถียงยิ่งยื้อยิ่งแต่มีแต่แบบ ไปกันใหญ่ประมาณนี้ครับต้องทิ้งสเปซให้เวลาเขา
อืม
สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยเข้าไปพูดคุยกับเขาด้วยเหตุผลที่เป็นเหตุและผลจริงๆอาจจะต้องอธิบายเขานิดนึงว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้อันนี้ดีกว่านะอันนี้ไม่ดีนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม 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 อืม
เพราะว่าด้วยเจ้าดวงเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นคนที่มีกระจกวิเศษอย่างที่บอกแล้วก็นั่งคุยกับตัวเองได้ใช่บางครั้งบางอย่างเขาก็แบบเขาก็ยังงงกับตัวเองอยู่ว่าแบบอ้าวมันเป็นอย่างนี้เหรออะไรประมาณนี้
คุยกับตัวเอง อืม ฉันโกรธอะไรอยู่วะ
เวลาคุยกับเขาก็คือแบบต้องนี่แหละครับบอกทั้งเหตุและผลถ้ามันเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ อืม อื
ใช่
ม
หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าไปก่อนเพราะอย่างที่บอกว่าเขาก็จะแบบ
อ่า
ถ้าเผชิญหน้ากันเลยอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรด้วยความที่ว่าเขาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการแบบ ไตร่ตรองดีๆก่อนว่าโอเคมันถูกต้องจริงไหม
ปล่อยให้เขาไปคุยกับตัวเองเหรอ
ปล่อยเขาไปคุยกับตัวเองก่อน
แล้วถ้าทะเลาะถึงขั้นแตกหักล่ะครับราศีนี้เขาจะ action ยังไง
แตกหักราศีนี้จะ action ยังไง เขาจะคิดเรื่องนี้ได้ไม่นาน
อ๋อ
ครับเพราะว่าเขามีหลายอย่างที่ต้องไปต่อมากๆประมาณนี้ครับเหมือนชีวิตของชาวราศีมีนเนี่ยมีเรื่องที่ต้องให้คิด
อืม อืม
มีเรื่องต้องให้คิดมีเรื่องต้องให้ทำภารกิจมันเยอะแยะไปหมด
อืม
ในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบแล้วก็เป็นราศีที่ค่อนข้างแบกภาระของตัวเองค่อนข้างเยอะอะไรประมาณนี้เขาก็เลยไม่ค่อยจมอยู่กับอะไรนานครับเขาก็จะไปต่อแต่ถ้าเจอก็คือคุยได้ตามปกติแต่ให้เหมือนเดิมคงไม่เอาแล้วพอๆกันกับราศีสิงห์เหมือนกัน
อืม อืม คงไม่อืม
ใช่แต่อาจจะไม่ได้แบบมีชั้นเชิงถึงขนาดนั้นจริงๆเป็นราศีมีนเป็นราศีที่น่ารัก
อืม อืม
อย่าไปมีปัญหาอะไรเขาเลย
สงสารเขา
สงสารเขา
<laughs> ระดับความน่ากลัวของเขาล่ะครับอยู่ในระดับไหน
ระดับความน่ากลัวให้ระดับ2ครับ
น่ารักน่ารัก
ไม่ได้น่ากลัวเพราะว่าจริงๆเป็นราศีที่สามารถคุยกับตัวเองได้
อืม อืม
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเวลามีปัญหาจริงๆหรือถ้ากลับมาคุยกันอ่ะ
อืม
เขาก็จะเข้าใจ
อืมอืม
เขาก็จะเข้าใจให้อภัยแต่ก็อาจจะให้อภัยไม่สุดทางที่ดีก็ไม่คุยต่อไม่ไปเสวนาด้วยฉันไม่ขอไปเที่ยวกับเธอแต่คือถ้าคุยได้คือคุยได้ตามปกติ
อืม อืม อืมทำยังไงให้เขาหายโกรธครับราศีนี้
ทำยังไงให้หายโกรธอาจจะต้อง ใช้ระยะเวลาเพื่อซื้อใจเขาคืนกลับมา
อืมยังไงนะ
แต่ยังซื้อใจกลับมาคืนได้อยู่ไม่
อยากอ๋อได้ใช่ไหม
ได้ครับซื้อใจกลับมาคืนได้แต่คือต้องแสดงถึงความจริงใจแบบ 100% จริงๆเพราะว่าราศีเนี้ยเป็นราศีที่ถ้าได้ทุ่มใจแบบโอเคกับคนนี้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
happy แล้วคือเขาทุ่มสุดตัว
เขาฝังใจเนาะ
เขาฝังใจใช่ครับแต่อาจจะไม่ได้แบบฝังรากลึกเหมือนชาวราศีสิงห์ที่แบบ
อืมอืม
<chuckles> อย่านะอะไรอย่างเงี้ยคงไม่ใช่ถึงขั้นนั้นอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
แต่จะเป็นแบบเหมือนประมาณว่าอ่ะโอเคฝังใจเราเคยเจ็บกับคนนี้ละ
อืม
คุยได้แต่จะ คุยได้ให้อภัย แต่กลับมาเหมือนเดิม 100% ไหมยาก
อืมโอเคทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความโกรธของคนแต่ละราศีนะครับฝากติดตาม Zathia ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ ดีๆต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ